จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดง
หนูดี เธออาจจะไม่ต้องการคบกับฉันนะ แต่ว่าตอนนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว เธอกับฉันมาเป็นพันธมิตรกันดีกว่านะ จริงปะ
ก็ได้ ว่าแต่เธอคงจะไม่ร้ายเท่ากับญาติของเธอนะ
ฉันก็ไม่รู้นะ ฉันอาจจะร้ายกว่าก็ได้ ที่แน่ๆ ฉันไม่เคยรังแกใครก่อน
ไม่กวาดฉันสิ เกิดมาฉันไม่เคยทำอะไรสกปรกโสโครกแบบนี้มาก่อนเลยอะ ฉันไม่อยากจะพูดเลย ดูเล็บฉันสิ หักจริงๆด้วย
ใช่ ไอ้ครูวันวิสาใจร้ายที่สุดเลย
นี่ แม่สามสาวทำงานไปไม่ต้องบ่น แล้วก็ไม่ต้องนินทาด้วย เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงครูจะมาตรวจความเรียบร้อย สัสิเพียงดาวดูแทนครูให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าให้ใครอู้เด็ดขาด
นี่มันเรื่องอะไรฉันต้องมาทำงานแบบพานโลงอย่างนี้ด้วย
นั่นน่ะสิ โอ๊ยตายตาย พวกกรรมการ่า
อะไรของเธออะกรรมการ่า
กรรมการ่าก็กรรมกรไง
กรรมกรที่แบกหาม่นะ
ใช ก็เธอดูพวกนั้นสิทำงานแบกหามคล่องแคล่วว่องไวอย่างกับเป็นมืออาชีพเนี่ย
จริงด้วยกรรมการ่าของแท้เลยแหละเธอ นี่เธอ ฉันขอสงบศึกชั่วคราว ฉันมีข้อเสนอจะยื่นให้
อะไรอ่ะ
ฉันจะจ่ายให้อย่างงาม ถ้าเธอสองคนเนี่ยนะ ช่วยพวกฉันทำงานสกปรกโสโครกพวกเนี้ย
เธอว่าไง
งานส่วนฉันจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ ฉันไม่สน
ฉันก็ไม่สนเหมือนกัน
500เชียวนะ ไม่สนเหรอจ๊ะ ยายนุดี500สำหรับเด็กประจำรายได้ต่ำอย่างเธอเนี่ย มันมีค่ามากไม่ใช่เหรอ ซื้ออาหารกลางวันได้ตั้งหลายมื้อนะ
ใช่500เนี่ยช่วยฐานะทางบ้านได้เยอะเลยนะ
ตกลงรับใช่ไหม เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นก็คือขยะไปเก็บซะให้เรียบร้อย
นั่นจ้า
พ่อเธอ เยลสีอยากมีเรื่องอีกหรือไงครูวันวิสานะไม่ใช่ครูพกา
นั่นสิละสีมันไม่คุ้มหรอก
เก็บมา กวาดสิ กวาดสิ
อย่าไปสนใจเลยดูดิ หนูดี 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 คุณเป็นใครอะ
เพราะว่าอะไรนะ เป็นอะไรของเธออะ
เปล่า
เธอพูดว่าคุณเป็นใคร แล้วหันไปมองที่หน้าต่างตึก
เธอหยุดยุ่งฉันสักทีได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไร
เธอได้ยิน ได้เห็นเหมือนที่ฉันเห็นใช่ไหม
พูดอะไรอะจันเจ้า
มีเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเธอ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ยืนอยู่ที่หน้าต่างตึก เธอเห็นเหมือนกันใช่ไหมนุดี ไม่ ฉันไม่รู้ ไม่ใช่ฉันเดี๋ยวสิฟังฉันก่อน เธอมีจิตเป็นสื่อเหมือนกันใช่ไหม นุดี ผู้หญิงคนนั้นน่ะแต่งตัวเหมือนนางละคร
เป็นไงเรียบร้อยยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าต้องรอให้ครูวันวิสามาตรวจงานก่อน
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปรอที่รถนะ รามีเขาก็มาด้วยเดี๋ยวได้กลับบ้านพร้อมกัน
ค่ะ คุณปรเมศคะ ที่ตึกละครเนี่ย มีครูผู้หญิงคนอื่นไหมคะนอกจากครูวันวิสา
ก็มีครูดาวสวัยแต่วันนี้ไม่มีใครมานี่เพราะว่าตึกละครก็ยังไม่เปิดให้ใช้ ทำไมเหรอ
เปล่าค่ะ
งั้นฉันไปรอที่รถนะ
ค่ะ
<laughs> จะไปไหนแล้วจ๊ะ คนใจร้าย
ฉันไม่ได้ใจร้าย อย่าแซวได้ไหม
เอ้า แล้วถ้าไม่ใจร้ายเนี่ย เอาแกงส้มมาราดหัวผมทำไม ตอนเช้าก็เอาน้ำรดต้นไม้เนี่ยมาไล่ผม ตอนบ่ายก็เอาแกงส้มมาราดหัวผม ยังไม่ขอโทษอีก
ขอโทษค่ะ ที่เอาแกงส้มไปราดอะ เพราะเข้าใจผิด แต่อีกเรื่องอะ ไม่ขอโทษ
อีกเรื่องอะไรจ๊ะ
ก็เรื่องที่เอาน้ำไล่อะตั้งใจ ก็สมควรโดนแบบนั้นแล้วนี่ เพราะทะลึ่งไม่เข้าเรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยว ถึงยังไงเนี่ยก็เป็นผู้หญิงใจร้ายอยู่ดีอะเพราะวันเนี้ยก่อเรื่องตะลุมบอลอีกแล้ว
ดูดิ นี่พี่ปารมี ดูดิเจอพี่ปารมีแล้วขอโทษเขาหรือยัง
ขอโทษแล้ว
ขอโทษเรื่องอะไรกันเหรอ
อ้าวนี่จันเจ้ายังไม่รู้เหรอจ๊ะว่าผู้หญิงใจร้ายคนนี้เอาแกงส้มเนี่ยมาราดหัวพี่
โอ้โห ถึงขนาดเอาแกงราดหัวเลยเหรอนุดี
ใช่เป็นผู้หญิงอารมณ์ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้เนี่ยช่วยจันเจ้าลุมสกรรมยายราศีกับพวกไม่ใช่เหรอโอ้โหนี่เรียกได้ว่าเป็นขาบูตะบูเลยนะจ๊ะ
ฉันกลับหอแล้วนะ
เอ้าจะพูดไม่จบเลยราชินีนักบู
พี่ปารมี
จ๊ะ
ไปแซวเขาดูดิอายหมดแล้วเนี่ย ขาบองขาบูอะไรกันล่ะคะขาเนี้ยได้เรียบร้อยกับผ้าพับไว้
จริงค่ะเขาโดนรังแกบ่อยๆแต่หาเขาถึงฮึดสู้ขึ้นมา
เดี๋ยว แล้วนุชดีเขาเอาแกงไปราดหัวพี่ปรมีทำไมเหรอ
โอ้โหเรื่องมันยาวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เฮ้ย
ฮะ
นี่วันเดียวกับที่จันเอาแกงราดหัวพี่นี่
ใช่เลยจ้ะ
เบิ้ลสอง
สองรอบจ้ะสนุกไหมจ๊ะ
เอ้า นั่นขนมจัดไว้ให้คุณจงดีนะแล้วแกหยิบมากินทำไมเนี่ย
เอ้าก็ลองกินดูก่อนมันอร่อยหรือเปล่า อร่อยจริงๆด้วยว่าแก นี่พูดถึงเรื่องยายคุณจันนะที่เห็นผีในแง่ปะฉันว่านะมันน่าเชื่อนะแก
แกรู้ได้ยังไงอ่ะในแง่บอ่ะเขาตายร่วม10 ปีแล้ว
ฉันว่าบ้านเนี้ยมันต้องผีเฮี้ยนแน่ๆเลยอ่ะ
แกอย่าพูดอย่างนั้นสิฉันเลยไม่กล้าไปทำความสะอาดห้องคุณจันแล้วเนี่ย
นี่อย่าว่าแต่แกเลยฉันก็เหมือนกันฉันไปขัดห้องน้ำนะเมื่อวานเนี่ยเหมือนมีมือใครก็ไม่รู้มาตะกิดหลังฉันฉันว่ามันต้องเป็นมือผีแน่ๆเลย ผีเด็ก ผีแม่เด็ก
คอยดูนะถ้าลูกฉันเป็นอะไรไปนะฉันจะฟ้องเรียกค่าเสียหายโรงเรียนนี้
ถ้าหมดธุระแล้วก็ กลับไปได้แล้วครับคุณพี่
ไม่ต้องมาไล่หรอกฉันไปแน่
ทำหน้าแบบนี้พี่ใจอ่อนรู้ไหม
เฮ้ยอีนี่ เฮ้ย
คุณต้อนรับเขาด้วยวิธีการแบบนี้เหรอคุณศรีวิกา
แล้วคุณจะให้ฉันต้อนรับให้สมฐานะแบบไหนล่ะคะ
ไม่ต้องมาพูดจาแดกดันฉันแบบนั้น
ร้องไปก็ไม่มีใครได้ยินหรอกจ้า
แม่หนูตายที่นี่ แม่ถูกกดน้ำจนขาดใจตาย
แกรู้ได้ยังไง
แม่บอกหนู คุณย่า
เมื่อฉันมีเธอข้างกาย